ซึ่งวันนี้นะครับถือว่าเป็นวันที่ เรามีการเชิดสิงโตนะครับ ซึ่งชาวจีนถือว่าสิงโตถือว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แม้เพียงสีแดงเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจ ความกล้าหาญจงรักภักดี ผู้ใดได้ชมการเชิดสิงโตครับก็จะมีโชคลาภเจริญรุ่งเรืองนะครับ วันนี้หลายท่านพี่น้องชาวสุรินทร์ถือว่าทุกท่านนะครับได้มาร่วมเติมพลังชนะนะครับ ก็จะต้องมีการเส้น บวงสรวงนะเส้นเจ้าที่เจ้าทาง นะครับ ทุกครั้งนะครับนี่มังกรก็เริ่มมาแล้วนะมังกรก็จะถือว่ามา ทำพิธีตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ครับทุกสิ่งทุกอย่างครับเราทำเพื่อจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็มีสิงโตสิงโตปีนี้ก็สวยนะฮะ ปีนี้สิงโตอาบน้ำนะฮะ ปีก่อนสิงโตไม่ค่อยได้อาบน้ำสักเท่าไหร่นะ สิงโตอาบน้ำเป็นสีแดงเป็นสีฟ้าเป็นสีม่วงสีเหลืองสีขาว นะครับ ขาวนะครับ บางท่านก็ไลฟ์สดนะครับมีมือถือก็ไลฟ์สด ขอบคุณทีมงานช่างภาพสื่อมวลชนนะทุกท่านนะครับได้มาบันทึกภาพ เพื่อเผยแพร่ให้กับพี่น้องที่ไม่ได้มาดูมาชมในพื้นที่ ได้ดูได้ชมครับมังกรจะต้องมีโอกาสได้ต่อสู้กับนาจาแน่นอนครับ วันนี้จะมีนาจาตัวเล็กๆนะ คารวะ คารวะ ท่านประธานเผ่านั้น ปีนี้นะครับ ลมแรงมังกรต้องรีบรับสองเอาไว้เพราะลมแรงอาจจะปลิวได้
ไปเลยไปเลย
ก็มีพี่น้องที่อยู่ทางอัฒจันทร์นะครับอยากจะมอบรางวัลให้กับมังกรนะครับมังกรไปทางอัฒจันทร์ด้วยก็ได้